เผาตามปกติ
ก็นั่นแหละเผาแล้วก็ฟัง
ฝังดินแค่ไหน
ในวัดอะไร เดียวเดียวไว้ข้างๆวัด
อันนั้นเขาก็ฝังแล้ว
อ๋อแม่อยากอยู่วัด
อยู่ไม่ต้องเอากลับมาบ้านหรอก
แม่อยากอยู่
เอา
ทำเจดีย์ที่วัดจะได้มีเพื่อนที่วัด
ไม่วัดไม่ว่า
ไม่อยู่วัดหรอก
มันก็ต้องเอากระดูกมาด้วยเอามาสักนิดนึง เอ้า อยู่กับเพาะ
เอามา
เอามาเหรอเนาะไม่ป่าโต กระดูกความไม่ต้องกลับมาบ้าน
อะไร
ตกใจ
ไปเลยตรงไปเลย
อะไร
ไม่เขาแค่เดินข้ามถนนแล้วไม่หยุดอะไรตรงนี้
อะไร ใครพูดอะไรเมื่อกี้
คนอยู่กลางถนนครับ
คน
คน
ครับ
เออ
คนจริงไหมล่ะ
จริงเลยครับมองกระจกหลังข้ามถนนแต่ตกใจขวัญเนี่ย
จริง ไม่ตกใจกลัวชนเมื่อกี้น่ะ
แล้วมีการข้ามมารอรถ
ไม่เขาข้ามแบบเขาจะหยุดตรงนั้นไม่ได้
คือจริงๆมันต้องรอให้รถไปก่อนถึงจะลงมาแต่นี่ลงมาจอดอยู่ตรงนี้
เออ
แต่ตรงนั้นมันไม่มีรถ
กับคนข้ามถนนเฉยๆ
ก็ ให้คน อาจจะ คน
คน
ก็คนนั่นแหละแต่ว่าคนใส่เสื้อผ้าขาด คนไม่ปกติแล้วว่า ตกใจ ตกใจขวัญเนี่ยแหละ
ไม่มันก็ยืนกลางถนนขนาดนั้นก็กลัวจะชนเขาเว้ย
ไม่คือเราเปิดไฟต่ำไงเมื่อกี้นี้ไม่ได้เปิดไฟสูงถ้าไฟสูงก็จะเห็นหมด
ตกใจหมด
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่มีไฟเลย